สวัสดีครับ วันนี้เรามาจัดหานักเตะที่วิ่งเร็วที่สุดกันบ้างนะครับ คลิปที่แล้วทำของ ตำแหน่ง เอส ที ไปนะครับ คลิปนี้ขอเป็น แอล บี บ้างนะครับ มาดูครับว่า ห้า อันดับนักเตะที่วิ่งเร็วที่สุดในตำแหน่ง แอล บี จะมีใครบ้างนะครับ มาดูกันเลยครับผม อันดับที่ ห้า นี้มี สอง ตัวนะครับ ตัวที่ หนึ่ง ของอันดับที่ ห้า ซัมบอตต้านะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย สัญชาติอิตาลีนี่ ก็เป็นโปรแกรมของไอคอนนะครับ ความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด skill boost สมดุล มีการเพิ่มความเร็วด้วยนะครับ ถ้าบวก skill boost level ยี่สิบ ซัมบอตต้า หนึ่งร้อย ก็จะวิ่งเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับ อันนี้ยังไม่รวมการ train ตัวด้วยนะครับ อันนี้แค่ skill boost กับตัว stat ค่าพื้นฐานนะครับผม เราไปดู อันดับที่ ห้า ตัวที่ สอง กันนะครับ ว่าจะเป็นใคร เชื่อว่าหลายๆคนนี้น่าจะมีตัวนี้กันเยอะนะครับ ช่วงนั้นลง rank ก็เจอบ่อยมากนะครับตัวนี้ จอร์ดี้อัลบานะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่ สัญชาติสเปนครับ ความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด skill boost ฝีเท้านะครับ มีการเพิ่มความเร็ว ถ้าเราบวกกับ skill boost level ยี่สิบ จอร์ดี้อัลบาก็จะวิ่งเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม เท่ากันนะครับ ค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่นะครับ แต่ซัมบอตต้านี่ก็ถือว่าวิ่งเร็วนะครับ เทียบเท่ากับตัว หนึ่งร้อยสี่ เลยนะครับผม ค่อนข้างที่จะน่าใช้นะครับสำหรับสายฟรีอย่างผม ผมก็สายฟรีนิดนึง ครับ ไปดูครับ อันดับที่ สี่ จะเป็นใครนะครับ เชื่อว่าหลายคนก็มีกันเยอะนะครับ ตัวนี้ อืม ตัวนี้เลยครับเฮอร์นันเดสครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสอง สัญชาติฝรั่งเศสครับ ความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับแหม แค่ค่าพื้นฐานก็ยังพอใช้ได้นะครับ บวกกับ skill boost สมดุล มีการเพิ่มความเร็ว ถ้าเราอัพ skill boost level ยี่สิบเฮอร์นันเดสก็จะวิ่งเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะครับ ก็ยังถือว่า น่าใช้นะครับ แต่ โอ วี อาร์ น้อยไปนิดนึงนะครับผม ไปครับ เราไปดูอันดับที่ สาม กันบ้างนะครับ อันดับที่ สาม ตกเป็นของใครครับ ตกเป็นของตัวเดิมครับผมเฮอร์นันเดส โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด ครับ ล่างนี้ เป็นราชันของ แอล บี เลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ ความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ skill boost ฝีเท้าบวกการความเร็วการวิ่งนะ เฟอร์นันเดสถ้าบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ แล้วก็เฟอร์นันเดส โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด ตัวนี้ก็จะวิ่งเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับผม เป็นไงครับ วิ่งเร็วเหมือนกันนะครับเนี่ยตัวนี้ ก็ผมก็อยากได้นะครับ แต่ไม่ได้สักร่างเลยครับ โอเคครับ เราไปดูอันดับสองกันบ้างนะครับ อันดับสอง ตัวนี้เป็นตัวใหม่ด้วยครับ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะไปสุ่มมาแล้วบางคนก็ได้ แต่ส่วนมากผมก็เจอบ่อยนะครับช่วงนี้ ยืนสองตำแหน่งด้วยครับ เดวิดครับผม โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า สัญชาติแคนาดานะครับ ความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด โอ้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นี่เทียบเท่ากับจอร์ดี้อัลบาที่บวก skill boost แล้วนะครับเนี่ย skill boost ฝีเท้าบวกเพิ่มความเร็วด้วยนะครับ ถ้าบวกเลเวลยี่สิบแล้วแล้วก็เดวิด โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า ก็จะวิ่งเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เลยนะครับ โอ้ ถือว่าวิ่งเร็วไม่เบาเลยนะครับเนี่ย ตัวนี้ถือว่าใช้ได้ครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า นี่ก็ยังไปต่อได้นะครับ อัพเทนก็โอเคอยู่นะครับ ไปครับ เราไปดูอันดับหนึ่งกันนะครับผม อันดับหนึ่งนี่มีสองตัวนะครับ เชื่อว่าหลายๆคน คิดว่าน่าจะได้นะครับ ตัวใหม่นี้เป็นตัวนี้เลยครับ เฮอร์นันเดสครับผม โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด สัญชาติฝรั่งเศส โปรแกรม ที โอ ที วาย ยี่สิบสาม นะครับ ตัวใหม่ตัวนี้ เฮอร์นันเดสนี่เป็นตัวที่จัดจ้านมากเลยนะครับ ติดอันดับทั้งสามตัวเลยนะครับผม ถือว่าน่าใช้มากๆเลยนะครับ ความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เลยนะครับ โอ้โห วิ่งเร็วนะครับ ถ้าเทียบกับมอไซค์นี้วิ่งหนึ่งร้อยสามได้ไหมเนี่ย ไปครับ ถ้าบวก skill boost ฝีเท้านี่มีการเพิ่มความเร็ว ถ้าบวก skill boost เลเวล ยี่สิบ เฮอร์นันเดส โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด ตัวนี้ก็จะวิ่งเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับ แหม จะวิ่งเร็วไปไหนครับเนี่ย จมไม่เลยนะครับเนี่ย ถือว่าน่าใช้มากเลยครับ เฮอร์นันเดส โอ วี อาร์ ก็ค่อนข้างดีนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ด ตอนนี้ ไปครับ เราไปดูอันดับที่หนึ่ง ตัวที่สองกันบ้างนะครับ ว่าจะเป็นใครครับ ตัวนี้ตั้งเป้าหมายไว้เลยครับ สุ่มอยากได้มากเลยครับ พอผมได้ได้ร่างตัวน้อยเข้ามานะครับ ตัวเก่าร่างร่างเก่าเข้ามาครับ อยากได้ร่างนี้มากเลยครับ ซัมบอตต้านะครับ โอ อาร์ หนึ่งร้อยสิบ สัญชาติอิตาลีอ่ะ โปรแกรมก็คือไอคอนเหมือนกันครับ ความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด skill boost สมดุล โอเคครับ ถ้าเราบวก skill boost level ยี่สิบ ซัมบอต้า โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ ก็จะวิ่งเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เท่ากันนะครับ กับเฮอร์นันเดส หนึ่งร้อยเจ็ด โอ วี อาร์ ก็น่าใช้นะครับ หนึ่งร้อยสิบ โอ้ ใช้ได้กันยาวๆเลยครับเนี่ย โอ้โห คิดว่าน่าจะมีใครหลายคนได้นะครับ ใน ห้า อันดับนี้ โอเคครับผม ถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำตำแหน่งไหน คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นแบบไหน รอรับชมกันเลยครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ ไปแล้วครับผม